มนุษย์ในโลกนี้สุดอยู่ที่จิตใจทานเอ๋ยเพิ่นว่า ใจมีศีลมีธรรม กะซุ่มเย็นสบายเนื้อ คันแม่นใจหุ่นห่อนเฮ่ห้นห่มบาป มีแต่ความหยาบช้าหนักหนาหน่วงอยู่ในทานเอ๋ย จิตใจที่ยังแข็งกระด้างอยู่อย่าหวังเลยว่าจะรู้จักสิ่งที่เป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษ จิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยทิฏฐิ จิตแข็งกระด้างอยู่ด้วยมานะถือเนื้อถือตัว แต่ถ้ามันอ่อนโยนอย่างนี้สิ่งเหล่านั้นมันพังคลืนไปหมดเลย รู้จักบุญรู้จักคุณของพ่อของแม่ระลึกไปถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกท่านสอนระลึกไป ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าก็ระลึกคิดฮอดคิดถึง นี่ลักษณะเช่นนี้มันเหมือนกับเหล็กที่กล้าๆเราจะเอามา